นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนนะครับ วันนี้เจอกันพฤหัสบดี 16 มิถุนายน 2565 นะครับ ผมตู่สุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณนุ้ยสุตาครับ
วันนี้เนี่ยเราติดตามการประชุมนะคะของ FOMC แล้วก็ถือว่าเป็นไปตามตลาดคาดนะปรับขึ้นดอกเบี้ย
ฮะ ครับ
0.75%
ใช่นะครับ นอกจากเป็นไปตามตลาดคาดสำหรับฝั่งสหรัฐแล้วนะครับ ฝั่งของ ECB ที่เข้ามาช่วยบริหารจัดการในฝั่งของพันธบัตรเนี่ยนะฮะ ในฝั่งของยุโรปเองเนี่ยก็น่าจะเป็น sentiment ที่ทำให้ตลาดวันนี้ไม่ย่อลงหนักเหมือนกับหลายวันที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
วันนี้ชวนผู้ชม Facebook Live ก็มาคุยกันนะครับ เราแชร์ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ ถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆ ติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club นะครับ
ค่ะ
บ้านเรายังมีประเด็นใหญ่เรื่องของพลังงานที่กบง.เคาะ LPG ขึ้น 1 บาทต่อกิโลกรัมต่อเดือนไปอีก 3 เดือนด้วยนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมีรายละเอียดนะคะ
ฮะ
ให้ติดตามกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ร่วมกิจกรรมกับนาทีลงทุนของเราค่ะด้วยการสแกน
ครับ
QR Code และส่งภาพความประทับใจนะคะ ในการไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ค่ะ ทั่วประเทศไทยเลย เพราะว่าตอนนี้เราสนับสนุนเรื่องของ Thailand Reopening เปิดประเทศแล้วนะคะ ได้ไปใช้บริการที่ไหนกันมาบ้างประทับใจยังไง แล้วก็มีคำแนะนำติชมยังไงสำหรับรายการของเราก็ส่งข้อความมาบอกกันได้นะคะ
ครับ
เราจะคัดเลือกผู้โชคดีค่ะ ได้รับของที่ระลึกนะคะ จากกิจกรรมครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นถุงผ้าค่ะ
ใช่ครับ
รักโลกทำมาจากขยะขวดพลาสติก 10 ขวดด้วยกันออกมาเป็นถุงผ้าใช้ประโยชน์ได้แบบนี้นะคะ จาก GC นะคะ
ครับ ก็ร่วมกิจกรรมกันเข้ามานะครับส่งภาพกันเข้ามาได้นะครับไปเช็คของทางฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนครับที่ทางดาวโจนส์นะครับฟื้นขึ้นมาได้ 303.70 จุด S&P 500 ฟื้นขึ้นมา 54.51 จุดแล้วก็ NASDAQ ฟื้นขึ้นมา 270.81 จุดนะครับบวกขึ้นมา 1-2.5% เลยนะครับ หลังจากที่ FOMC คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นไป 0.75% ตามที่ตลาดคาดการไว้นะครับถือเป็นการปรับดอกเบี้ยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 28 ปีนับตั้งแต่ปี 37 นะครับแล้วก็การส่งสัญญาณของประธานเฟดเองก็มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะยังไม่ได้ชะลอตัวในปีนี้นะครับการประชุมครั้งนี้เนี่ยเปิดเผยการคาดการณ์ อัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือว่า dot plot นะฮะเจ้าหน้าที่ของเฟดเนี่ยคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยจะไปแตะระดับ 3.4% ในช่วงสิ้นปี
Afternoon.
นี้ก็บ่งชี้ว่าเฟดเนี่ยจะมีการ
I will begin with one overarching message.
ขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกนะครับ
We at the Fed understand hardship and high inflation
1.75% ภายในปีนี้แล้วก็คาดว่าดอกเบี้ยจะทะยานสูงไปถึง 0.8% ในปี
We're strongly committed to bringing inflation back down,
66 แล้วก็ ปี 67 ถึงจะชะลอตัวมา
and we're moving expeditiously.
3.4% อัตราดอกเบี้ยระยะยาวอยู่ที่
ค่ะ
2.5% นะครับ
We have both the tools we need and the resolve that it will take to restore price stability
รวมถึงเรื่อง ของการลดขนาดงบดุลหรือว่า QT ด้วยนะฮะแถลงการของเฟดระบุว่าเริ่มมาตั้งแต่ 1 มิถุนายน และนับตั้งแต่ 1 กันยายนเฟดก็จะเพิ่มวงเงินในการลดขนาดงบดุลเป็น 2 เท่านี่สภาพคล่องก็จะถูกดูดออกไปอีกนั่นนะครับ
ค่ะ
เฟดก็มีการปรับลดตัวเลข GDP สหรัฐปีนี้นะครับ 1.7% จากเดิมคาดไว้ 2.8% ก็เท่ากับว่าจะยังไม่ได้ recession นะฮะ อันนี้ในมุมของทางเฟดของทางสหรัฐนะครับ ราคาหุ้นที่บวกขึ้นได้เนี่ยก็เป็นหุ้นที่ได้รับประโยชน์เชิงบวกจากเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็มีหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าฟุ่มเฟือย กลุ่มแบงก์ก็พุ่งขึ้นตามอัตราดอกเบี้ยนะครับ อย่าง Bank of America พุ่งขึ้นไป 1.88% หุ้นเทคโนโลยีก็ดีดตัวอย่าง Netflix เองพอมีข่าวว่าจะสร้าง Squid Game เนี่ยนะฮะ
อืม
ทำภาคต่อเนี่ยนะครับก็ทะยานขึ้นไป 7.5% นะฮะ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเปิดเผยเมื่อวานนี้นะครับยอดค้าปลีกพฤษภาคมลดลงไป 0.3% ลดลงครั้งแรกในรอบ 5 เดือนดัชนีความเชื่อมั่นผู้สร้างบ้านลดลง 2 จุดนะครับสู่ระดับ 67 ในเดือนมิถุนายนก็เป็นระดับต่ำที่สุดในรอบ 2 ปีครับ
ฝั่งตลาดหุ้นยุโรปเองก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาได้นะคะ ปัจจัยเดียวกันค่ะ ไปดูฟุตซี่ร้อยกันนะคะ คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้นะคะ บวกมาได้ 85.95 จุด ประมาณ 1.2% นะคะ DAX เยอรมนีค่ะ บวกมา 180.90 จุด และ CAC 40 นะคะ บวกมา 80.29 จุด ก็มีเรื่องของ ECB ด้วยนะคะ ธนาคารกลางยุโรปที่จัดประชุมฉุกเฉิน เพราะว่าตอนนี้ตลาดพันธบัตรยูโรโซนค่อนข้างผันผวน นักลงทุนจับตาคืนนี้ต่อนะคะ กับการประชุมธนาคารกลางอังกฤษค่ะ คาดว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งที่ 5 ติดต่อกัน หุ้นในกลุ่มเดินทางและสันทนาการนำตลาดนะคะ พุ่งขึ้น 3.4% และหุ้นเกือบทุกกลุ่ม ตลาดหุ้นยุโรปค่ะ ก็ปิดในแดนบวกหมดเลยนะคะ ทางประธาน ECB ค่ะ นางคริสตินลากาดบอกว่า ECB จะใช้เครื่องมือใหม่ เพื่อป้องกันการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล หลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจ ก็จะใช้ความยืดหยุ่นในการนำรายได้จากการไถ่ถอนพันธบัตรที่ครบกำหนดอายุมาลงทุนใหม่ เพื่อช่วยเหลือประเทศสมาชิกยูโรโซนที่ประสบปัญหาหนี้สินจำนวนมากนะคะ โดย ECB มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา แต่ก็ส่งสัญญาณเหมือนกันว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคมและกันยายน เพื่อสกัดเงินเฟ้อยูโรโซนที่ไปแตะระดับ 8.1% ในเดือนพฤษภาคม นี่ถือว่าสูงสุดตั้งแต่ปี 2540 เลยค่ะ
ครับ ฝั่งของน้ำมันกันบ้างนะครับตัวเลขสต็อกที่เพิ่มเกินคาดก็ทำให้น้ำมันปรับตัวย่อลงไปนะครับ WTI ก่อนหน้านี้หลุดระดับ 120 ไปนะฮะเบรนท์พอปรับตัวครั้งนี้เนี่ยหลุด 120 ไปนะครับ WTI ลงไป
ค่ะ
3 เหรียญ62 เซนต์เบรนท์ลงไป 2 เหรียญ66 เซนต์หลุด 120 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะฮะส่วนฝั่งดูไบย่อลงไป 2 เหรียญกว่าเลยนะครับเหตุที่มีการปรับตัวในทิศทางขาลงแบบนี้หลังจากที่ EIA เปิดเผยสต็อกน้ำมันของทางสหรัฐนะครับเพิ่มขึ้น 2 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์สิ้นสุด 10 มิถุนายนสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะปรับตัวลงนะครับยังถูกกดดันจากความกังวลเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงถึง 0.75% ของทางฝั่งธนาคารกลางสหรัฐด้วยนะฮะ
ค่ะ ขณะที่ทองเนี่ยก็มีปัจจัยหนุนนะคะ ปรับบวกขึ้นมาได้เมื่อคืนนี้นะคะ ถึง 6 ดอลลาร์ 10 เซนต์นะคะ
ครับ
อยู่ที่ 819.6 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ นักลงทุนหันเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัย เพราะว่ามีตัวเลขทางฝั่งสหรัฐ ข้อมูลเศรษฐกิจนะคะ เรื่องของยอดค้าปลีกที่ออกมาเนี่ยสวนทางกับนักวิเคราะห์คาด ปรับลงไปนะคะ 0.3% แต่ว่านักวิเคราะห์เนี่ยคาดว่าจะขยับขึ้น 0.2% คนละทางกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ทำให้ราคาทองขยับขึ้น ส่วนราคาทองในบ้านเราค่ะคุณผู้ชม ตรวจสอบกันหน่อยนะคะสำหรับล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะ ประกาศครั้งที่ 1 ราคาทองขยับบวกมานิดนึงนะคะ 50 บาท ทองคำแท่งขายออก 30,300 บาท และทองรูปพรรณขายออก 30,800 บาท ทองเนี่ยถ้าไปดูฝั่งปักกิ่งเองคือจีนเขาก็เลื่อนคลายล็อกด้วยนะคะ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่หนุนขึ้นมาเพราะว่าเขามีผู้ติดเชื้อใหม่ค่ะ
กับพอขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะฮะดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงทำให้บาทแข็งค่าขึ้นนะครับเปิดตลาดมาเช้าวันนี้นะครับอยู่ที่ 34.85 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เป็นไปตามทิศทางของค่าเงินของทางฝั่งสหรัฐถามในมุมของแบงก์ชาติว่ายังไงกันบ้างนะครับทางผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายตลาดการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยคุณดารณีแซ่จูเปิดเผยว่าเงินบาทที่อ่อนค่านั้นนะครับเพราะว่ากังวลจากเรื่องของเฟดขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็โอกาสที่เศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวและที่ผ่านมาดอลลาร์ก็แข็งค่าทำสถิติในรอบเกือบ 20 ปีสกุลเงินในภูมิภาคนี้นะฮะในฝั่งของ เอเชียเนี่ยนะฮะก็อ่อนค่าลงไป 3-7% ด้วยกันตั้งแต่ต้นปีเนี่ย บาทนะครับเราอ่อนค่าไป 4.5% ครับสำหรับการลงทุนของต่างชาตินะครับก็ยังมีสถานะเป็นการซื้อสุทธิในสินทรัพย์ไทยนะครับ 150,000 ล้านด้วยกันแบ่งเป็นหุ้น 130,000 ล้านแล้วก็พันธบัตรอีก 20,000 ล้านนะครับ
ค่ะ
แบงก์ชาติติดตามการเคลื่อนไหวและพร้อมเข้าไปดูแลเมื่อความผันผวนผิดปกตินะครับและจากการที่แบงก์ชาติส่งสัญญาณแบบนี้รวมทั้งเงินเฟ้อที่สูงตลาดประเมินว่ากนง.ประชุมจะมีการประชุมนัดพิเศษหรือเปล่าเพราะว่ารอบปกตินัดถัดไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงสิงหาเลยนะฮะจะเป็นสิงหาเลยนะฮะจะมีประชุมนัดพิเศษหรือเปล่ารอจับตานะครับ
อืม ค่ะ
มีมุมมองจากทางดร.อมรเทพจาวลาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทยนะครับประเมินว่ามีโอกาสที่บาทเนี่ยจะเห็นไปอ่อนค่าสู่ระดับ36บาทต่อดอลลาร์สหรัฐจากการปรับนโยบายการเงินของเฟดที่เร็วและแรงขึ้นครับ อาจจะส่งผลให้เกิดเงินทุนไหลออกจากตลาดเกิดใหม่รุนแรงโดยเฉพาะประเทศที่ไม่พร้อมขึ้นดอกเบี้ยอย่างไทยก็จะยิ่งฉุดค่าเงินบาทให้อ่อนค่าแรงมากขึ้นนะครับ ส่วนมุมมองของทางคุณกอบสิทธิ์ ศิลปะชัยผู้บริหารงานวิจัยเศรษฐกิจและตลาดทุนธนาคารกสิกรไทยประเมินว่าถ้าเฟดยิ่งใช้ยาแรงยิ่ง ทำให้โอกาสที่จะกระทบกับเศรษฐกิจสหรัฐมีมากขึ้นนะครับถ้าดูในอดีตเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ย 14 ครั้งมักจะจบด้วยภาวะถดถอยถึง 11 ครั้ง ดอกเบี้ยของเฟดที่ 0.25% ก็สร้างภาระหนี้ให้สหรัฐเนี่ยถึง 1.6 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าเทียบกับหนี้ในปัจจุบันก็มีเยอะอยู่แล้วนะ66 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะฮะ
ค่ะ หลายปัจจัยกดดันตลาดตอนนี้หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของภาษีขายหุ้นเนี่ยค่ะบอกว่าโอ้มาในช่วงเวลานี้เหมาะสมแล้วหรือยังจะกระทบหนักไหมนะคะล่าสุดนี้ค่ะก็มีมุมมองนะคะเรื่องของการเก็บภาษีการขายหุ้นเนี่ยที่บอกว่าจะเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะ 0.1% ของมูลค่าขายตั้งแต่บาทแรกนะคะทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยบอกว่าถ้าอัตรานี้เนี่ยไม่เหมาะสมนะกับสภาพณปัจจุบันนะคะเพราะว่าต้นทุนภาพรวมก็จะสูงขึ้นภาวะตลาดทุนดัชนีหุ้นทั่วโลกก็ยังผันผวนอยู่ทั้งเงินเฟ้อนะคะทั้งภาวะสงครามด้วยอยากจะให้มีการแจ้งล่วงหน้านะคะในการใช้ภาษีขายหุ้นเนี่ยต้องดูทั้งช่วงเวลาและสถานการณ์ที่เหมาะสมผู้ประกอบการจะได้เตรียมตัวผู้ลงทุนเองด้วยค่ะคือถ้าดูอัตราการจัดเก็บเนี่ยมันเป็นอัตราที่กำหนดไว้ตั้งแต่ปี
ครับ
2534 แต่ว่าตอนนั้นค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ประมาณ 0.5% คือเทียบสัดส่วนแล้วเนี่ยอาจจะได้แต่ณตอนนี้ค่ะค่าคอมมิชชั่นเหลือ 0.08% ดังนั้นนะคะถ้าเป็นอัตราเดิมเนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของผู้ลงทุนสูงขึ้นนะคะต้นทุนสูงขึ้นกระทบสภาพคล่องการตัดสินใจลงทุนของผู้ลงทุนทุกประเภทอย่างมีนัยสำคัญเลยด้วยนะคะนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดความกังวลกันในมุมนี้นะคะซึ่งถ้าเราจะไปดูเนี่ยพอมันเกิดแบบนี้ขึ้นก็อาจจะมีผลต่อความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยของเราด้วยเพราะว่าถ้าดูผลการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยค่ะจัดโดย IMD ของไทยลดลงถึง 5 อันดับไปอยู่ในอันดับที่ 33 จาก 63 เขตเศรษฐกิจนะคะโดยมีอันดับลดลงในทุกปัจจัยชี้วัดค่ะเรื่องนี้เองทางรัฐมนตรีพลังงานคุณสุพัฒนพงศ์ก็ยอมรับเลยนะคะว่ามาจากผลกระทบหนักๆเนี่ยจากโควิด -19 เนี่ยแหละค่ะทั้งหมดทั้งปวงเดี๋ยวก็ต้องดูการพูดคุยนะคะกับครม.ค่ะในการลดค่าครองชีพที่จะเสนอกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีเงินมาดูแลอีกเท่าไหร่ตอนนี้เงินกู้ที่จะมาดูแลผลกระทบโควิดยังเหลืออยู่ประมาณ 75,000 ล้านบาทนะคะ
ครับส่วนเรื่อง LPG นะครับกบง.เห็นชอบเคาะขึ้นราคา LPG 1 บาทต่อกิโลกรัมต่อเดือนไปอีก 3 เดือนนะครับก็จะเริ่ม 1 กรกฎาคมไปจนถึง 30 กันยายน 3 เดือนนี้เท่ากับว่าถังหนึ่ง15 กิโลกรัมขึ้น 15 บาท 15 บาท 15 บาท กันยายนจะไปอยู่ที่ 408 บาทต่อถังนะฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ 300 กว่านะโอ้จะขยับขึ้นไปเนี่ยนะฮะแต่จริงๆถ้าดูเทียบตลาดโลกนะครับทางกบง.ประเมินว่าตอนนี้ราคาตลาดโลกไปอยู่ที่ 460 บาทต่อถังไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็มีการอุดหนุนอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนทางสหพัฒน์นะครับบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนเสนอว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะฮะจะไปเสนอกันอีกรอบหนึ่งเรื่องของการขอให้มีการปรับขึ้นมาม่าแล้วก็ผงซักฟอกหลังจากวัตถุดิบตลาดโลกสูงขึ้นนะครับจะขอขึ้น1บาทต่อซองจาก6ไปเป็น7บาทนะครับหลังจากไม่ได้ปรับมา14 ปีก็อยากให้ทางกระทรวงพาณิชย์เร่งอนุมัติภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ที่ผ่านมาอั้นไว้นานจนขาดทุนแล้วฮะ
ค่ะดังนั้นถ้ามาเปรียบเทียบปัจจัยบวกปัจจัยลบนะคะดาวโจนส์ที่ปิดบวกมาได้กว่า300จุดนะคะก็น่าจะส่งผลดีในวันนี้กับตลาดหุ้นบ้านเรารวมถึงฝั่งยุโรปที่ฟื้นตัวด้วยแต่ปัจจัยลบค่ะการที่เฟดส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยต่อในเดือนกรกฎาคมเนี่ยอันนี้ก็ยังน่าจะมีผลกับตลาดอยู่น้ำมันดิบที่ปิดร่วงและธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะที่พูดถึงการดูแลค่าเงินบาทค่ะมีการเกรงกันด้วยนะคะว่ากนง.เนี่ยน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามฝั่งของเฟดด้วยนะคะ
ครับ ทีนี้ภาพรวมตลาดหุ้นไทยที่ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้นะครับก็รอติดตามผลการประชุมเฟดนะครับซึ่งผลการประชุมเฟดก็ออกมาช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นบ้านเราเมื่อวานนี้ย่อลงไปเกือบ10 จุดด้วยกันมูลค่าการซื้อขาย
ค่ะ
68,000 กว่าล้านนะครับหลุด 1,600 ไปเป็นที่เรียบร้อยมูลค่าการซื้อขายในแต่ละกลุ่มต่างชาติขายสุทธิออกมา 2,000 กว่าล้านนะครับขณะที่รายย่อยเข้าไปช้อนรับนะครับถ้าดูรายกลุ่มนะครับ5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับ5อันดับหลักทรัพย์นะครับมีทั้ง CPO สผ.ปตท. BBL รวมทั้ง KBank กลุ่มพลังงานก็มีการซื้อที่ค่อนข้างคึกคักแต่เป็นทิศทางขาลงในตลาดนะครับส่วนทางมุมมองในวิเคราะห์วันนี้จะเป็นยังไงนะครับคุยกับทางคุณกรภัทร
ค่ะ
วรเชษฐ์ครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบล.โนมูระพัฒนสินคุยกับเรานะครับสวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับประเมินยังไงบ้างครับหลังจากเราทราบผลเฟดแล้วจะฟื้นตัวได้เหมือนหลายประเทศไหมครับ
ครับเรามองตลาดหุ้นไทยนะครับน่าจะมีภาพของการฟื้นตัวในวันนี้นะครับ
ครับ
โดยภาพหลักต้องบอกว่า ธนาคารกลางสหรัฐเองเนี่ยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดหมายไว้นะครับที่ 0.75% นะครับแล้วก็ในส่วนตัวคาดการณ์นะครับ
ค่ะ
Terminal Rate ดอกเบี้ยสิ้นปีเนี่ยก็ขยับไปที่ 3.375% ซึ่งเป็นระดับที่ต้องบอกว่าผ่อนคลายกว่าที่ตลาดมองแถวๆ 4% นะครับขณะที่ปีหน้าก็ขยับไปที่ 3.75% นะครับโดยภาพรวมก็ทำให้ มุมมองการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเองเนี่ยนะครับไม่ได้แรงกว่าที่ตลาดคาดหมายไว้นะครับแล้วก็สัญญาณของตัวผู้หนุนนโยบายการเงินของสหรัฐนะครับโจมพาวเวลในช่วงท้ายเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับแล้วก็แสดงเจตจำนงในการที่พยายามจะคุมดอกเบี้ยให้ได้คุมเงินเฟ้อให้ได้นะครับนั่นก็เป็นอะไรที่ตลาดเองเนี่ยค่อนข้างจะพึงพอใจรวมถึงการคาดการณ์นะครับของเศรษฐกิจสหรัฐโดยรวมเนี่ยนะครับยังเป็นลักษณะของการที่เป็นภาพของตัว soft landing นะครับแล้วก็ไม่ได้คาดการณ์ความเสี่ยงต่อตัว
ค่ะ
recession สักเท่าไหร่ก็ทำให้ตลาดเองระยะสั้นน่าจะ rebound ครับวันนี้ผมคิดว่าแนวต้าน 1,611 1,616 จุดแนวรับดัชนีอยู่ที่ 1583 1575 ครับผม
ค่ะแต่ว่าปัจจัยหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะกดดันตลาดอยู่ก็คือเรื่องของการเก็บภาษีขายหุ้นนี่แหละค่ะที่หลายๆฝ่ายอาจจะมองว่าจังหวะนี้เหมาะสมแล้วหรือยังถ้ามันเกิดขึ้นจริงจะกระทบกับตลาดขนาดไหนคะ
ครับคือต้องบอกว่าผลการศึกษาของ IMF เนี่ยนะครับได้มีการประเมินนะครับว่าถ้าประเทศไหนนะครับมีการเก็บภาษีนะครับ Financial Transaction Tax นะครับ10 basis point เนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องการถือครองเองนะครับ ประมาณสัก 0.5 ปีนะครับเช่นเดียวกับตัวตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
Impact ต่อตัวตลาดก็คือตลาดจะปรับฐานลงไปประมาณสัก 6% นะครับงั้นตอนนี้เราต้องมาประเมินกันครับว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยนักลงทุนโดยทั่วไปนะครับถือครองหุ้นนะครับ
อืม
เฉลี่ยต่อปีเนี่ยนะครับมากกว่าหรือน้อยกว่าสหรัฐนะครับก็คือถ้าเกิดเราถือยาวกว่านะครับประมาณสัก1ปี
ค่ะ
กว่าจะมีการหมุนเวียนหุ้นเนี่ยนะครับตัวตลาดจะลงแค่ 3.2% นะครับ
ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราถือสั้นกว่านะครับประมาณสัก 0.25 ปีเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าตลาดจะลงถึงระดับ 10% เลยนะครับเพราะฉะนั้นใน
อืม
อืม
เบื้องต้นผมคิดว่าประเด็นนี้นะครับกดดันตลาดแน่ๆนะครับ ตัว Multiple PE ของตลาดเองถอยมาสัก 1 เท่านะครับประมาณสัก
ค่ะ
90-93 จุดโดยประมาณนะครับแล้วก็มูลค่าการซื้อขายโดยรวมก็ต้องบอกว่าจะเบาบางลงนะครับจากต้นทุนธุรกรรมที่สูงขึ้นนะครับเพราะในภาพรวมมันก็ต้องบอกว่าถ้ารัฐบาลจะใช้จริงๆก็คงต้องรอนะครับจุดที่เศรษฐกิจเนี่ยมันมีภาพการฟื้นตัวที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็เราอยากเห็นการประกาศนะครับไทม์ไลน์ที่ชัดเจนออกมาก่อนนะครับเพื่อให้ตลาดเองเนี่ยมีการเตรียมตัวครับผม
ค่ะ
ครับเอาละนะฮะวันนี้ขอหุ้นแนะนำจากทางบล.โนมูระด้วยครับ
ครับอุตสาหกรรม tech น่าจะฟื้นตัวนะครับวันนี้เราชอบหุ้น
ครับ
Digital Tech Consult นะครับมี B8 BBIK แล้วก็ Inset ครับผม
ค่ะ
ขออีกรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวเผื่อคุณผู้ชมฟังไม่ทันนะคุณกรภัทร
ครับ
Barrier 8 Plus นะ
BE8 ครับผมใช่ครับผมแล้วก็
ฮะ B8
BBIK นะครับแล้วก็ตัว Inset ครับผม
แล้วก็ Insense นะครับมี Bluebik
อืม ค่ะมีบีบิกด้วยค่ะ
ได้ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณกรภัทรครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับไปโฟกัสที่กลุ่ม Digital Tech นั้นจริงหลายบล.วันนี้ก็ออก
ค่ะ
mood and tone ไปที่เรื่องของการเชียร์นี่แหละกลุ่ม
เทคนะ
tech นี่แหละน่าจะมีโอกาสได้รับประโยชน์นะ
อืม ค่ะ
ฮะ
มากันที่หุ้นนะคะทีคาค่ะที่ปิดเทรดไปวันแรกเนี่ยก็เหนือราคาจองได้นะคะโดยทางคุณภากรปีตธวัชชัยค่ะกรรมการและผู้จัดการคุณแมนพงษ์เสนานรงค์รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคุณวีรศักดิ์วานิชวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.ทีคาก่อสร้างร่วมพิธีเปิดการซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะของบมจ.ทีคาก่อสร้างผู้ประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างอาคารและสิ่งปลูกสร้างในวันที่
ครับ
15 มิถุนายนเมื่อวานนี้เองค่ะมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา IPO 1,380 ล้านบาทโดยใช้ชื่อย่อในการซื้อขายหลักทรัพย์ว่า TKA นะคะ TEKA ค่ะโดยปิดเทรดวันแรกเหนือจอง 34 สตางค์หรือ 7.39% จากราคา IPO ที่กำหนดไว้หุ้นละ 4.60 บาท สตางค์มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 1,377.38 ล้านบาทค่ะ
ครับ และคุณผู้ชมครับวันนี้มีทางเลือกการลงทุนมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับเพื่อให้เงินได้ทำเงินนะครับเพิ่มโอกาสในการรับผลตอบแทนที่ดีนะครับขอแนะนำ TTB Smart Port นะครับที่มาพร้อมโซลูชันการลงทุนง่ายๆด้วยการลงทุน ที่เป็นกองทุนสำเร็จรูปนะครับที่มีให้เลือกลงทุนถึง5รูปแบบด้วยกันสบายใจเพราะสามารถเลือกลงทุนได้เองตามระดับความเสี่ยงที่เหมาะสมกับคุณอุ่นใจเพราะมีผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้านการลงทุนอย่างอมุนดิและ ธนชาติฟันอีสปริงนะครับที่จะคอยปรับสัดส่วนการลงทุนให้โดยอัตโนมัติทุกเดือนนะครับ ไม่ต้องมีเงินก้อนครับไม่ต้องจับจังหวะการลงทุนเองแค่1บาทก็เริ่มต้นลงทุนได้ครับและเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีกว่าในระยะยาวด้วยการลงทุนแบบ DCA หรือลงทุนรายเดือนอัตโนมัตินะครับมีโอกาสที่จะเปิดประตูสู่ล้านแรกของคุณลงทุนง่ายสบายใจคุณก็มีโอกาสรับผลตอบแทนดีให้เงินทำเงินนะครับทดลองวางแผนลงทุนได้ด้วยตัวเองผ่าน www.ttbbank.com/tsp นะครับมีโปรโมชั่นด้วยครับคุณผู้ชม 1. รับหน่วยลงทุนพิเศษเพิ่ม 0.2% ของเงินลงทุนแบบตั้งแผนการลงทุนรายเดือนอัตโนมัติหรือ DCA กับกองทุน TTB Smart Port นะครับเมื่อลงทุนขั้นต่ำ 1,000 บาทต่อเดือนติดต่อกัน 12 เดือนระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึง 30 ธันวาคม 2565 นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ TTB Invest Line นะฮะโทร 1428 กด 4 ด้วยกันนะครับผมย้ำกันอีกครั้งนะครับ 1428 กด 4 ด้วยกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึง 17:30 น.ยกเว้นวันหยุดธนาคารนะครับหรือที่ TTB ทุกสาขาเลยครับใครสนใจลองติดต่อไปได้นะฮะ
พักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าจะชวนไปดูเรื่องของการลงทุน แต่ไม่ใช่การลงทุนทั่วไป เป็นการลงทุนในด้านของการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ
ครับ
ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจะย้อนกลับมาสู่พวกเราได้อย่างไรนั้น เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามรายละเอียดกันค่ะ
เอ็กโกกรุ๊ปบริษัทไทยชั้นนำที่ดำเนินธุรกิจพลังงานอย่างยั่งยืน
พาคุณผู้ชมนะครับไปดูการลงทุนอนุรักษ์ป่าต้นน้ำนะครับในรูปแบบของความร่วมมือในการปรับปรุงเส้นทางศึกษาเส้นทางธรรมชาติป่ากรุงชิงนะฮะที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นโซนหลังคาสีเขียวของจังหวัดในภาคใต้เลยนะครับสร้างรายได้ให้กับชุมชนผ่านความร่วมมือทุกส่วนในพื้นที่ของน้ำตกกรุงชิงนะฮะเมื่อวานนี้เองครับ มีการส่งมอบเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกกรุงชิงอุทยานแห่งชาติเขาหลวงนครศรีธรรมราชนะครับพร้อมกับระบบสื่อความหมายธรรมชาติและแอปพลิเคชันกรุงชิง Virtual Nature Trail 360 องศานะครับที่บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ เอ็กโก กรุ๊ป นะครับโดยมูลนิธิไทยรักป่า พัฒนาปรับปรุงเส้นทางเก่าเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศป่าดิบชื้นและแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของภาคใต้นะครับจุดนี้คุณผู้ชมถ้าไปเนี่ยได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ต่างๆเพราะที่นี่นะครับจุดนี้เนี่ยเคยเป็นที่อยู่ของค่ายคอมมิวนิสต์ในอดีตนะครับ
ค่ะ
มีระยะทางไปกลับรวมประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับมีความหลากหลายของพันธุ์พืชแล้วก็พันธุ์สัตว์อย่างเช่นมดยักษ์ปักใต้นะฮะซึ่งเป็น
อืม
มดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับรวมถึงแหล่งรวมนกสำคัญ หายากจนขึ้นชื่อได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักดูนกนะครับซึ่ง CEO ของทาง เอ็กโก กรุ๊ป นะครับก็เดินทางไปสำรวจเส้นทางด้วยตัวเองครับ
นะครับอย่างยกตัวอย่างวันนี้เราเดินเข้าไปไม่กี่ก้าวเนี่ยฮะเราจะเจอปูภูเขาเลยนะฮะปูภูเขาอาจารย์ไพบูลย์ซึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นนักวิชาการจากมหาลัยสงขลานครินทร์นะครับท่านก็มาค้นพบ ปูภูเขาที่นี่แห่งแรกนะครับแล้วก็เราก็จะมีป้ายอธิบายว่าที่ไปที่มาอย่างไงนอกจากนั้นก็ยังมี ความ หลากหลายนะครับทางพันธุกรรมนะครับทางชีวภาพทั้งพืชและสัตว์นะครับเราจะมีเรียกว่าเฟิร์นนะฮะต้นเฟิร์นยักษ์มหาสดำนะครับซึ่งจริงๆเป็นพืชดึกดำบรรพ์เนาะเรามองว่ามันเป็นพืชสมัยดึกดำบรรพ์ซึ่งจริงๆเฟิร์นเนี่ยเป็นเราเรียกว่าเป็นพืชชั้นต่ำซึ่งเผยแพร่เรียกว่าสืบพันธุ์โดยเผยแพร่พันธุ์โดยการใช้สปอร์เขาก็ยังคงมีเอกลักษณ์ของการใช้สปอร์ในการสืบพันธุ์อยู่แต่ว่าเขาเป็นต้นได้เนี่ยเนื่องจากเขารวบรวมราก นะครับมาอัดแน่นจนกลายเป็นลำต้น ซึ่งหาไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆนะครับซึ่งเราเห็นเนี่ยต้นที่สูงๆมากแล้วเนี่ยน่าจะใช้เวลาหลายสิบปีนะครับเพราะปีหนึ่งเนี่ยเขาจะโตนิดเดียวเอง ป่าต้นน้ำมันก็คือต้นกำเนิด ของชีวิตนะครับและจริงๆเป็นต้นกำเนิดของแหล่งพลังงานทั้งปวงนะครับเราก็ถือว่าป่าต้นน้ำเนี่ยก็เป็นจุดที่สำคัญที่สุดที่เอโก้เราให้ความสำคัญเรียกว่า ถ้าต้นทางดีจะก่อเกิดผลลัพธ์ปลายทางที่ดีนะครับอันนี้ก็คือเราก็มาที่ต้นทางเราก็เลือกมาที่ต้นของต้นน้ำ นะครับอย่างที่บอกว่ามันมากกว่าการ มาเที่ยวมาปลูกป่าแต่ว่ามันปลูก จิตสำนึกของคน ที่มานะไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวแต่หมายถึงใครก็ได้ที่เข้ามาแล้วก็วันนี้เราก็มีการพัฒนามากกว่าการมาเดินด้วยตัวเองนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Virtual 360 องศาเพราะฉะนั้นบางคนที่อาจจะไม่พร้อม เดินก็สามารถที่จะ ผ่านระบบ Virtual 360 องศาก็สามารถที่จะติดตามเข้าไปดูความสวยงามได้นะครับ
ที่นั่นมีป้ายสื่อความหมาย 13 จุดนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดความรู้ แล้วก็คุณค่าทางธรรมชาติให้กับคนที่มาเยือนได้เรียนรู้ระบบนิเวศกันด้วยสัตว์น้อยใหญ่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
น้ำตกกรุงชินนะครับ จะอยู่ปลายสุดของเส้นทางศึกษาธรรมชาติก็จะเป็นน้ำตกที่จะเริ่มจากชั้นบนสุดก็คือชั้น 7 เดินลงสู่ชั้น 2 หนานฝนแสนหาที่มีความงดงามนะครับ ถึงขั้นเคยตีพิมพ์ภาพในพันธบัตรฉบับละ 1,000 ในปี 2535 นะครับ เส้นทางนี้มีการระดมความเห็นจากทั้งชุมชนทุกส่วนที่เกี่ยวข้องปรับปรุงให้ปลอดภัยแล้วก็อิงกับธรรมชาติที่สุด มีการอบรมนักสื่อความนะครับเพื่อเป็นไกด์นำทางแล้วก็จัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อดูแลประโยชน์ในเส้นทางระยะยาวตามแนวทางการพัฒนาอย่างสมดุล แล้วก็ยั่งยืนด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทาง
ค่ะ
เอ็กโก กรุ๊ป นะครับดำเนินการร่วมกับคนในชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยนะฮะ
ค่ะในช่วงท้ายนี้มาตรวจเช็คตลาดหุ้นเอเชียกันนะคะฝั่งของนิเคอิปิดภาคเช้าไปก็บวกไปได้ตามดาวโจนส์นะคะขึ้นมา 1.4% ส่วนตลาดอื่นๆนะคะในเอเชียก็มีจังหวะที่เขียวและแดงสลับกันแต่คิดว่าวันนี้ก็น่าจะ rebound กลับมาได้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับรายการนาทีลงทุนนะคะพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่ช่วงนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ